ผิดตั้งแต่เริ่ม ชู้รัก คุณแม่นะคะ ขอบคุณนะคะแม่อังนะคะ เพราะมากมาก
เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลาย ล้มทั้งยืน มันบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการ
ดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของลูกชายแห่งชาติของเรา คุณไรอันกาดบัณฑิตนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณ แม่อังนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่อังบอกว่า แม่อังพูดไว้นะผิดตั้งแต่เริ่มชู้รักนะคะ แฮชแท็กไรอันกาดบัณฑิตนะคะอุ้ยนะคะปังมากมาลัยล้นหลามล้นคอ ทุกที่นะคะ ลูกชายนะคะ ขอให้ผมรวยๆปังๆเพลงใหม่นะคะ ก็จะถึงแสนแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่ไปช่วยกันเด้อนะคะ ช่วยกันนะคะ ขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะ ไปช่วยกันเด้อขอบคุณจ้าไปช่วยกันดันดันดันนะคะเม้นแล้วก็กดเม้นนะคะเนาะมันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ว้าวว้าวจะถึงแสนแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยลูกชายของเรา ไปดวงจันทร์ไม่ปันดวงใจนะคะพ่อพ่อแม่แม่ รวยๆปังๆเด้อนะคะ เพลงเพราะๆจากลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณแม่อังมากเลย
จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอ ฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร ฉันควรเลิกสนใจรักเรามันผิดตั้งแต เริ่มแล้ว
แม่อังบอกว่าเพิ่งเห็นลูกร้อง เห็นลูกซ้อมในรถ สุดยอดมาก
เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่าง
คลิปนี้ย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อ ดูคลิปย้อนหลัง ดูโฆษณา กดไลค์ กดติดตาม ใครยังไม่ติดตาม ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ